สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดี FC นะคะ ที่น่ารักทุกท่านของฟาร์มในสวน วันนี้นะคะ ติ๊กตั๊กก็จะพาเพื่อนๆมาชม หน่ออินทผลัมนะคะ ที่ติ๊กตั๊กได้ ตอนไว้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งติ๊กตั๊กตอนได้ ประมาณ3 เดือนแล้วค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ เริ่มออกรากค่ะ เดี๋ยวติ๊กตั๊กพาเพื่อนๆไปดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สำหรับต้นนี้ก็เป็นต้นเพศเมียนะคะเพื่อนๆ ซึ่ง เป็นผล ออกสีแดงนะคะ สีแดงเหลืองนะคะ ผสมกันนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ ติ๊กตั๊กก็มาดูมาชิมดูแล้วนะคะ เพิ่งเข้าสีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ารสชาติ หวานกรอบมากค่ะ ติ๊กตั๊กก็เลย จะทำการ ตอนไว้นะคะ ซึ่งตอนก็ จะมีเทคนิคการตอนนะคะ ก็จะ ติ๊กก็จะทำอีกคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตอนได้ประมาณ3 เดือนแล้วค่ะ ก็รากเริ่มแทงออกนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นเพาะเมล็ด เขาเรียกว่ากลายพันธุ์ดีนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ลูกโต ลูกโตมากค่ะเพื่อนๆ แต่ติ๊กตั๊กห่อไม่ทันต้นนี้ ก็จะ เป็นลูกแตกนิดนึงค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าสาเหตุของการที่ ผลแตกนะคะ ก็คือได้รับน้ำฝน จำนวน มากเกินไปนะคะ ติ๊กตั๊กห่อไม่ทันวันนั้นฝนตกนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๊กตั๊กก็พามาดู ต้นนี้ได้2หน่อค่ะเพื่อนๆ ติ๊กตั๊กก็จะเตรียม ขยายพันธุ์ในสวนของเรานะคะ ค่ะ ส่วนรายละเอียดในการ ตอนนะคะ ติ๊กตั๊กก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดู ในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ติ๊กตั๊กก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้ติ๊กตั๊กลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ